ไฮ หวัดดีนะโรงร้านวันนี้ วันนี้ลุงเตงกับลุงหนูหนุ่ยจะพา น้องๆล้านๆไปวาดรูปกันก็นี่เป็นคลิปแรกนะลุงหนุ่ยนะอ่านกับลุงเตงมัน กาชื่อว่าศิลปะวัฒนธรรมนี่เป็นสิ่งสำคัญยิ่งการทำงานศิลปะก็เหมือนนะลุงเตงนะกับมัน นี่กาวันนี้ก็ไปทำคอนเทนต์เป็นคลิปแรกเลย ก็ชื่อว่าจังหวัดกระบี่นี่เราก็อยู่จังหวัดกระบี่นี่จังหวัดกระบี่นี่เป็นเมืองแห่งศิลปะความเจริญรุ่งเรืองทางด้านนี้นาน จึงการนี่ก็ที่สำคัญเยาวชนไล่หลากไล่ก็มีความสามารถต่างมีศักยภาพต่างด้านศิลปะตรงนี้ผู้ใหญ่ก็ต้องส่งเสริม ก็ต้องช่วยพัฒนากันต่อไปนาน กับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็เดี๋ยวไปรับชมรับฟังการสาธิตการวาดรูปจะไปยบกันเลยนะครับน่าลงนะ เอาไปเลยไปเลยครับ
ครับพี่นะครับชื่อนายสุรศักดิ์เนื้อเกลี้ยงนะครับชื่อเล่นชื่อออฟหรือเรียกว่าพี่ออฟก็ได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับลุงเต้งและนุงหนูนุ้ยนะครับผมสำหรับนี้ก็จะนำพาทุกคนนะครับไป สาธิตการวาดภาพวิวนะครับซึ่งเราจะสังเกตหรือจะเห็นหรือพบได้บ่อยในโซเชียลออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Instagram หรือ Facebook นะครับที่ไม่ว่าจะเป็นศิลปินต่างๆที่จะมักจะลงในส่วนของภาพวาดที่เป็นภาพวาดวิวหรือภาพวาดทิวทัศน์นะครับผม วันนี้ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวจะไป รับชมการสาธิตกันเลยนะครับผม
ครับขั้นตอนแรกนะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการติดสกอตเทปนะครับเพื่อที่จะแบ่งในส่วนของท้องฟ้าและพื้นน้ำครับ ครับเมื่อเราติดสกอตเทปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาระบายสีนะครับในส่วนของท้องฟ้าตามแบบที่เราได้เตรียมเอาไว้เลยนะครับ ครับในส่วนของขั้นตอนตรงนี้นะครับเราจะมีการใช้สีส้มและสีเหลืองนะครับเป็นตัวหลัก ซึ่งตรงนี้ก็จะชูในส่วนของท้องฟ้ายามเย็นนะครับและก็จะมีในส่วนของชั้นบรรยากาศอีกส่วนหนึ่งข้างบนก็จะเป็นในส่วนของท้องฟ้าสีฟ้านะครับ เมื่อท้องฟ้าเสร็จแล้วเราก็จะมีในส่วนของก้อนเมฆด้วยครับ ครับเมื่อเสร็จในส่วนของท้องฟ้าแล้วเราก็จะมาระบายในส่วนของพื้นน้ำนะครับที่ใช้สีส้มและสีเหลืองครับซึ่งเป็นการสะท้อนแสงของพื้นน้ำนะครับผม ครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการร่างนะครับร่างภูเขานะครับซึ่งเป็นระยะไกลนะครับน้องๆคนไหนที่ไม่มั่นใจก็สามารถที่จะร่างได้นะครับเมื่อเสร็จแล้วเราก็จะใช้สีดำนะครับในการวาดภูเขานะครับที่เป็นระยะไกลโดยเป็นการ กระทบนะครับของแสงเงานะครับ ครับและส่วนตรงนี้ก็เป็นระยะใกล้ด้วยนะครับ ที่เป็นโขดหินและต้นไม้2ต้นนะครับ ก็จะร่างใช้สีดำเหมือนกันเลยนะครับ ครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการเก็บรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นแสงเงานะครับ ที่เป็นในส่วนของก้อนเมฆนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จในผลงานชิ้นภาพวิวทิวทัศน์ภาพนี้ครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นภาพสีอะคริลิกครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสาธิตการวาดภาพวิวทิวทัศน์ทะเลนะครับ ก็จะเป็นผลงานที่สมบูรณ์อย่างนี้เลยนะครับผม ก็จะเป็นการเล่นเฉดโทนสีนะครับผมอันนี้น้องๆก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์นำไปต่อยอดได้นะครับ ก็เป็นการวาดภาพพื้นฐานของการวาดภาพวิวนะครับผมหรือเราจะเปลี่ยนเทคนิคไปใช้เทคนิคสีอื่นก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีอะคริลิกอย่างเดียว แต่สามารถไปปรับเปลี่ยนเป็นสีน้ำก็ได้นะครับผม สำหรับการสาธิตวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็ไปต่อกับลุงเต้งและลุงหนูนุ้ยกันเลยนะครับผมไปเลย
ก็จบกันไปแล้วนะลุงเตงนะมันหนุ่มหน่อยก็วันนี้ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปการ จ้าจิตการวาดรูปวิวนะอันเลยคิดว่าการละล้านโลกก็ได้เก็บความรู้ไปมักตรงนี้ก็ไปประยุกต์ใจกันได้นะครับ นั่นเองก็ชุดใจนี้ก็ก่อนที่ว่าลุงเตกับลุงหนุ่ยจีฮะจีจากไป เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นมันปลื้อกาให้หลูลูล้านล้านตาโตใจก็กดติดตามกดกระดิ่งดิ่งดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับแล้วก็ติดตามกันกดไอ้เร่ก็ไอ้ทับตาเคยไอ้เร่อ่ะก็เรียกว่าทับตาเคย นั่นเน่ปะนั่นเน่กากว่าหลูลูล้านด้วยนะคลิปนี้จบแก่นี้ก็พบกันคลิปต่อไปคลิปหน้าคลิปตีต้องนะกับปุ้มไปกันเลยเราไป แวะหลูจินกินกองต่างว่าเราอะมาวัดตำเตื้อร้อย